มีแค่สองหลังนะคะ ข้างๆว่าหลังบ้านมีอะไรบ้างนะคะ เป็นหลังบ้าน แอบขึ้นมาใหม่นะคะ รอบๆฝูงนกลงมาหากินค่ะ นกพิราบ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูวรรณนะคะ จากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ตอนนี้ครูวรรณอยู่บ้านพี่ชายค่ะ มาหลายวันแล้วค่ะ เหตุที่มาเพราะว่าต้องพาแม่ไปหาหมอนะคะ หมอนัดวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนู่น พี่ชายบอกให้มา ก็เลยมาค่ะ มาล่วงหน้าประมาณสิบกว่าวันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาแม่ไปหาหมอค่ะ แม่เป็นมีอาการไตเสื่อมนะคะ เนื่องจากอายุเยอะแล้วค่ะ ก็ดูแลแม่อยู่นะคะ แล้วก็หลังจากไปหาหมอแล้วนะคะ ก็จะพาแม่ไปอยู่ด้วยค่ะ แม่อยากไปอยู่ด้วยค่ะ ก็คิดว่าจะอยู่สักเดือนถึงสองเดือนนะคะ แล้วก็จะกลับมาใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็มาเดินดู รอบๆบ้านพี่ชายนะคะ มาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงเขียวเสวย มันออกลูกค่ะแล้วค่ะ บาง บาง บางช่อก็แก่แล้วนะคะ เมื่อเช้ามาเด็ดไปสามลูกค่ะ จะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ เมื่อเช้ามามาสอยต้นนี้ไปค่ะ ลูกมันมองไม่เห็นนะคะ ใบมันบังค่ะ ลูกใหญ่แล้วค่ะ เกือบจะแก่แล้วค่ะ บนยอดนู้นก็มีนะคะนู่นน่ะ มองไม่ค่อยเห็นค่ะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะคะ ตรงนี้มีบ้านพี่ชาย อยู่กับบ้านญาติค่ะ มีแค่สองหลังนะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นนาข้าวค่ะ แต่ไม่ใช่ของพี่ชายนะคะ พี่ชายอยู่หลังบ้านนู่น อันนี้เป็นของคนอื่นค่ะ ถ้าเป็นของพี่ชายก็ดีอยู่ทำใกล้ๆบ้าน ตอนนี้เดินมาหลังบ้านแล้วนะคะ หลังบ้านพี่ชาย ตรงนี้ก็จะเขาก็จะปลูกอันนี้ค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงบ่ายค่ะ เดินไปหลังบ้านค่ะ จะพาไปชมว่าหลังบ้านมีอะไรบ้างนะคะ เป็นหลังบ้าน ก็จะมีพืชผักสวนครัวค่ะ ส่วนนี้เป็นต้นขนุนค่ะ ใกล้จะออกลูกแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นต้นกล้วยค่ะ ต้นเตี้ยเตี้ย สูงประมาณเมตรกว่าๆค่ะ เนี่ยออกเครือแล้วค่ะ ด้านหลังนี่เขาจะขุดสระนะคะ มีบัวหลวงเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ต้องการนะคะ บัวหลวงเนี่ย เขาจะจ้างคนมาฉีดยาเป็นประจำเลยค่ะ บอกว่ามันรกค่ะ แต่ควรชอบค่ะ ควรชอบกินฝักบัวค่ะ แต่ต้นนี้ไม่มีฝักเลยค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งฉีดไปสักสองสามเดือนที่แล้ว นี่มัน เพิ่งจะเริ่ม แตกขึ้นมาใหม่นะคะ รอบๆสระก็จะเป็น ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วง จริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่สมบัติของพี่ชายหรอก สมบัติเมียค่ะ <laughs> สมบัติเมียเขา พี่ชายไม่มีลูกนะคะ นี่ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นนาค่ะ ตอนนี้ครูวันเดินอยู่รอบๆสระนะคะ พาทุกคนมาชม สระค่ะ มะม่วงที่อยู่รอบนี้ รอบสระนี้นะคะ พี่ชายไม่ได้ปลูกค่ะ พี่ชายของเมียเป็นคนปลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาตายไปแล้วค่ะ จริงๆมะม่วงมีมากกว่านี้นะคะ มีทั้งมะม่วงมีทั้งมะพร้าว แต่ว่า บางต้นมันก็ตายไปแล้วค่ะ เนื่องจากมันหลายปีแล้วค่ะ พาทุกคนมาดูค่ะ นี่พี่ชายจะ ทำนาข้าวตรงนี้นะคะ นาข้าวพี่ชายถึงต้นมะพร้าวนู่นค่ะ ประมาณ สิบไร่ค่ะ เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะคะ รอบนี้ได้ผลผลิตไม่ค่อยดีค่ะ ได้ประมาณแปดเกวียนค่ะ หนแรกได้สิบห้าเกวียนนะคะ นี่เป็นหนที่สามค่ะ นี่จะเริ่มทำหนที่สี่นะคะ นานี้ไม่ได้นาพี่ชายนะคะ พี่ชายเช่าค่ะ มีของเมียเขาบ้างกับกับญาติเมียนะคะ อยู่ในแปลงนี้นะคะ เขาก็ต้องให้ค่าเช่า ญาติเมียค่ะ พี่น้องของเมียเขานะคะ ไม่ได้ทำที่เดียวค่ะ ทำกลางทุ่งด้านหลังนู้นอีกค่ะ นี่ชมบรรยากาศ ลมพัดเย็นๆ อากาศดีมากเลย เย็นสบาย วิทยาลัยก็เปิดเสียงเพลงนะคะ เด็กๆเล่นกีฬากันค่ะ ฝูงนก ฝูงนกลงมาหากินค่ะ นกพิราบ ฝูงเบ้อเริ่มเลย ลงกินข้าวในนาที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ฝูงใหญ่มากเลยค่ะ มันอาศัยอยู่นู่นค่ะ วิทยาลัยการอาชีพที่อยู่ข้างบ้านนะคะ มันนอนอยู่นั่นนะคะ กลางวันก็มาออกหากินค่ะ เดินมาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงออกลูกออกช่อเต็มเลยค่ะ แต่มันก็ร่วงนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงร่วงค่ะ นี่เก็บไปบ้างแล้วนะคะ มันร่วงทุกวันเลยค่ะ น่าจะเป็นพันธุ์เขียวเสวยนะคะเนี่ย เขียวเสวยค่ะ ออกลูก ออกช่อ มันมากเกินไปมันก็จะร่วงนะคะ นี่เป็นสระค่ะ ไม่เคยวิทย์เลยนะคะ มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้วิทย์ค่ะ พามาดูนาที่พี่ชายทำนะคะ นกพิราบลงกินเม็ดข้าวที่ร่วงหล่นนะคะนั่นนะเดี๋ยวถ้ามีเสียงดังมันจะบินพรึบขึ้นเลยค่ะ นู่นค่ะบินแล้ว บินขึ้นแล้ว ได้ยินเสียง ตกใจบินขึ้นค่ะ เดี๋ยวมันก็ลงอีกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินค่ะดูเพลินๆไปค่ะ บินมาแล้วค่ะ บินมาแล้ว ลงแล้ว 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 ลงหากินแล้วค่ะ ระหว่างวิทยาลัยกับบ้านนะคะ มีคลองกั้นค่ะ นี่ค่ะคลอง ผักตบชวากำลังออกดอกสวยเลยค่ะ อ้าว พี่ชายทำไมล่ะ จุดไฟเผาต้นหญ้าข้างทางค่ะ ส่วนตรงโน้นเป็นวัดประจำหมู่บ้านค่ะ ชื่อว่าวัดท่าจัดค่ะ ติดกับวัดก็เป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดท่าจัด ที่ครูวรรณเรียนสมัยเด็กๆนะคะ เอาละร้อนมากเลย ยังกลับบ้านแล้วค่ะ พาทุกคนมาชมค่ะ บรรยากาศบ้านพี่ชายนะคะ เดี๋ยวอีกสองสามวันก็เดินทางกลับประจวบแล้วค่ะ พาแม่ไปด้วย ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอ พาชมบรรยากาศบ้านพี่ชายไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ